หนึ่ง สอง สาม มาแล้วนี่คือ Infinix Note 30 VIP อะไรนะ ได้ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์ แล้วก็ชาร์จ wireless ด้วยนะครับ ห้าสิบ วัตต์ เฮ้ย นี่มันมือถือราคาหลักหมื่นจริงๆเหรอ คือสเปคต่างๆเนี่ย ผมพูดได้เลยว่ามันเป็น flagship ตัวหนึ่งเลยนะครับ ราคางบไม่เกิน หมื่น บาทนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่เนี่ย ซื้อได้นะครับผม คือแล้วมันซื้อไปใช้แล้วมันจะไม่หงุดหงิดด้วย ซึ่งดีไซน์ฝาหลังนะทำผมรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นกระจกหรือเปล่านะครับ จนผมต้องทักไปถาม Infinix เองนะครับ ว่าสรุปแล้วฝาหลังเป็นกระจกหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ได้เป็นกระจกนะครับ แต่ว่าเขามีเทคโนโลยีในการแบบขึ้นรูปต่างๆเนี่ยทำให้มือถือรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์มันดูแบบมันดูสวย ไม่ไม่อายใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้านะครับรุ่นนี้เป็นแบบเจาะรูนะ ฟิล์มที่เขาติดมาให้เนี่ยที่ตัวหน้าจอนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มแบบติ่งทรงหยดน้ำ <laughs> เวลาใช้งานเนี่ย feeling ก็จะเป็นแบบติ่งทรงหยดน้ำนิดนึงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ไง แต่ว่าในกล่องเนี่ยเขามีแถมฟิล์มกระจกมาให้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครติดกระจกเองเป็นเนี่ยก็ติดได้เลยนะครับ รวมถึงตัวหน้าจอในรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นหน้าจอที่มีขอบจอที่บางมากๆนะครับ ขอบจอด้านบนก็บาง ขอบจอด้านล่างก็บางนะครับ ข้างๆก็ยังบางนะครับ ถือว่าเป็นจอที่รู้สึกว่ามีความพรีเมียมมากๆนะครับ และตัวจอเนี่ยก็เป็นจอ AMOLED ด้วย ขนาดที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะ ความสว่างเวลาเราออกข้างนอกเนี่ย peak สุดนะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อย nits นั่นเองนะครับ ถือว่าสู้แสงได้ดีเลย และที่เซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ ตั้งแต่ตอนแกะกล่องแล้วก็คือตัวนี้เขาใส่สแกนลายนิ้วมือใต้จอมา คือเรื่องแรกเนี่ยคือระบบชาร์จไร้สายนะครับมาแล้วนะครับในงบไม่เกินหมื่นนะ สแกนนิ้วใต้จอมาในรุ่นนี้ด้วยนะครับ คือสุดอะราคานี้คือสุดสำหรับผมนะ และที่สำคัญเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ เราสามารถเข้าไปปรับแต่งได้เลยนะครับ ว่าอยากให้สลับอัตโนมัติไหมนะครับ หรือว่าจะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอดเวลาก็จะดีนะครับ มันก็จะรู้สึกว่าลื่นไหลตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวเปลืองแบตกดที่ เก้าสิบ ไว้ก็ได้นะครับเขามีฟีเจอร์แบบปรับ เก้าสิบ ก็ได้อะคือดีตรงนี้นี่แหละนะเขาใส่ใจในเรื่องของผู้บริโภคเยอะเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครรู้สึกว่าจะเป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่แย่หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จริงๆเลยนะครับ หน้าจอเขาดีมาก touch screen ดีนะครับ สีสันสว่างสดใสสวยจริงๆ ตัวนี้จะมาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับที่จูน by เจ บี แอล นั่นเองนะครับ เขาก็จะให้เสียงที่ดูนุ่มดูลึกดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงให้ดูให้ฟังไม่ใช่ให้ดู พอดีว่าไม่ได้สมัคร YouTube Premium นะครับ ได้แค่นี้แหละ เฮ้ย เอาเรื่องนะ ลำโพงเขาก็รู้สึกว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีความเสียงแหลมเยอะนะครับ แต่ว่าก็จะมีความมีมิตินะครับ เสียงทุ้มเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับ ในลำโพงของมือถือมันยากนะครับ เสียงทุ้มเสียงเบสพวกนี้มันยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มาขนาดนี้ก็ดีแล้วนะครับ ดีมากๆเลยสำหรับ Android ของรุ่นนี้นะครับที่เขาให้มาเนาะจะเป็น Android เวอร์ชันสิบสาม แล้วนะครับ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม นั่นเอง คือจับมาเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันจะมีอีกแบรนด์หนึ่งอะทุกคนที่รู้รู้กันนะนะ <laughs> อาแซวเล่นนะก็รู้อยู่ว่าเป็นญาติญาติกัน เมื่อกี้พูดถึงเรื่องสแกนนิ้วใต้จอไปแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้รองรับ เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะครับ แตะจ่ายพวกนี้นะครับ หรือว่าจะส่งไฟล์อะไรต่างๆเนี่ยแตะปุ๊บได้ปั๊บเหมือนกันนะครับ มี เอ็น เอฟ ซี นะเอาดีไม่ใช่เล่นๆนะ แน่นอนว่าเราจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งเนี่ยต้องรู้ด้วยว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ซี พี ยู โอ้โหโคตรแรงนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น ซี พี ยู ตัวใหม่นะครับของ MediaTek ก็คือ Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ขนาด หก นาโนเมตรนั่นเองนะครับ คือความใกล้เคียงกันของ ซี พี ยู ตัวนี้กับ Snapdragon เนี่ยจะเทียบได้กับประมาณ Snapdragon แปดหกห้า plus นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัว แปดหกห้า plus เนี่ยมันก็คือ แปดเจ็ดศูนย์ นั่นแหละนะ ก็คล้ายๆกันนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทั้งสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าประสบการณ์การใช้งานของคุณเนี่ยในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มันจะให้ feeling เหมือนคุณถือมือถือ flagship เลยนะครับ ดูในเรื่องของทั้งงานดีไซน์นะครับ ในเรื่องของความแรงนะครับของตัวนี้เนี่ยคือมันโหดจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเขาให้แรมมาถึง สิบสอง กิกด้วยนะครับ บวกกับความจุอีก สองร้อยห้าสิบหก กิก โอ้โห คือเกาหัวเลยอะมันจะคุ้มไปไหน อันนี้คือ สาม เรื่องแล้วนะ ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์นะครับ มี wireless charge อีก ห้าสิบ วัตต์ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หน้าจอ AMOLED ด้วยนะครับ ซี พี ยู เร็วแรงขนาดนี้นะครับ จะไม่ให้บอกว่ามันเป็น flagship ของเขาได้ยังไงอ่ะ อันนี้มันคือ flagship ที่มันดูดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้เขาจะมี วี ซี Liquid Cooling ใส่มาให้ในตัวเครื่องด้วยนะครับ คือการระบายความร้อนแบบของเหลวนั่นเอง ตัว Infinix เองเนี่ยเขาก็มีลิขสิทธิ์บางอย่างนะครับ อย่างเช่นตัว ยู พี เอส นั่นเองนะครับ ที่จะเป็นตัวเทคโนโลยีเนี่ยรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีขึ้นนะครับ รับสัญญาณ cellular ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบใช้งานได้ไม่หงุดหงิดนะครับ เวลาเราอยู่ข้างนอกบ้าน เวลาเราเล่นเกมอะไรเงี้ย มันก็จะไม่กระตุกนะครับ มันดีขึ้นตรงนี้นี่แหละ มาทุกคนมา test เกมกันนะครับ ยิงก่อน สามสิบ องศานะครับ สามสิบจุดสามจุดสี่ องศาครับ ไม่เกินนี้ อย่างแรกเลยนะครับ มีคำถามว่า bypass ได้ไหมในรุ่นนี้ ได้ กดเข้าไปที่ X Arena เหมือนเดิมนะครับ ใครอยากจะ bypass ก็ต้องทำผ่านแอปนี้ด้วย เข้าใจป่ะ อ่า มาเพิ่มเกมนะครับ เราจะเพิ่ม Genshin Impact เข้าไปด้วย นี่ โอเค การตั้งค่านะครับ กดเข้ามาตรงนี้ เลื่อนลงมา จะเห็นคำว่า นี่การชาร์จแบบ bypass นะครับ ตรงนี้เห็นป่ะ เราสามารถตั้งได้นะครับ เปิดใช้งานก่อนนะครับ ครั้งแรกเข้ามาเนี่ยต้องเปิดใช้งานก่อนนะทุกคน แล้วก็เกณฑ์ของการชาร์จเนี่ยตั้งได้ตามชอบเลยนะครับ เราเปิดแล้ว พอเปิดแล้วปุ๊บ เราจะ test พับ จี ใช่ป่ะ กดเริ่มเกมไปเลย อ่า อ่า ตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะครับ เรื่อง bypass เนี่ยเอาไว้แป๊บหนึ่ง เวลาเราเช็คว่าตัวเครื่องเขา bypass หรือยังนะครับ นี่ตรงนี้ดูนะ เลื่อนมาปุ๊บ จนขึ้นรูปเกมตรงนี้นะครับ ปล่อยปุ๊บ นี่มานี้แหละ นี่มันก็จะขึ้นเลยนะครับผม การชาร์จแบบ bypass ทีนี้เราก็เสียบสายเข้าไปได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกราฟิกนะครับ ที่ผมตั้งไว้นะครับ ล่าสุดนี่ เห็นไหม ผมปรับกราฟิกไว้ที่ดีนะครับ แล้วก็ frame rate ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่พอเราปรับกราฟิกแบบสมดุลขึ้นมาเนี่ย frame rate เราจะได้แค่ สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับอย่างนี้เพื่อให้เล่นได้ลื่นที่สุดนะครับ gyroscope ผมเปิดแล้วนะ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับว่ามันได้ไหมอ่าโอเค มาดู เป็นไง คุณว่ายังไง รุ่นนี้น่าจะใส่ gyro แบบฮาร์ดแวร์มาให้นะครับ เพราะว่ามันลื่นนะครับ แล้วก็ตรงมากๆด้วยนะครับ เออ เอาดิ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ frame rate ตอนนี้นะครับผม เอาเอาแบบพูด safe ๆแล้วกันนะครับ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ ประมาณนี้แล้วกัน ลื่นนะ นี่มัน หกสิบ เลย ไม่ไม่ ห้าสิบ แล้วเนี่ย หกสิบ เลย ถ้ามือถือคุณเล่น พับ จี แล้วลื่นขนาดนี้ นี่คือมือถือราคาหลักพันนะทุกคน เขาเปิด gyro แล้วเล่นยากด้วยนะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนเขาเปิด gyro เล่นยังไงอะงง นี่น่าจะยิงไม่โดนด้วยนะ นี่เปิดแบบ test ให้ดูเฉยๆอะจะเจอคนหรือเปล่านี่อ่ะสังเกตดูนะครับ gyro ความลื่นไหล สังเกตดูเลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆมาวะเออไม่เจอคนอะเอาเป็นว่าผมเข้ามา test ความลื่นไหลให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเกม พับ จี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เล่นได้นะ เล่นได้ดีเลย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เจอคนแล้ว โอ้โหเนี่ยเอาดี gyro อ่ะ <laughs> ทำผมยิงไม่ตาย เกือบแพ้เองแล้วเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ลื่นเลยสำหรับ พับ จี นะ เปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับ เป็นเกมที่กินสเปคเครื่องสูงมากๆนะครับ แม้ว่าคุณจะใช้ Snapdragon แปดแปดแปด Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง Gen สอง คุณก็ยังจะมีจังหวะที่มันกระตุกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วย <laughs> ถ้าเกิดมันจะมีอาการกระตุกบ้างนะครับ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ ทีนี้เราจะมาเสียบแบบ bypass ดูปุ๊บเข้าไป นาน ตอนนี้คือ bypass แล้วนะครับอ่าก็คือจะไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้ว กราฟิกนะครับ ผมปรับไปที่กลาง แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส อ่า ประมาณนี้นะครับ เออ นั่นนี่คือความลื่นไหล เออ อ่ะสักหน่อย ปรับกลางเล่นได้นะทุกคน เกมนี้ ถ้าปรับกลางเล่นได้เนี่ยก็ก็เล่นได้ทุกเกมเลยนะ <laughs> เหมือนอย่าง พับ จี ไง เล่นได้นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกถึงแบบ ซี พี ยู มีความร้อนขึ้นแล้วแหละ อะเพราะว่าเกมมันใช้สเปคเครื่องสูงมากนะครับ ตอนที่ ตอนที่ผมเล่นเล่นเล่น พับ จี อ่ะ ยังไม่รู้สึกถึงความร้อนขนาดนั้นนะ แต่เกมนี้คือแบบโอ้โห อย่างร้อนเลยอ่ะ มันรู้สึกถึงได้เลยนะครับ แต่ความลื่นไหลเนี่ยสุดๆ ดูดิ ประมาณ ห้าสิบ กลางๆได้นะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ ได้เลย นะ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณ เอาแบบ safe safe เลย ปรับ เดี๋ยวนะ ปรับต่ำสุดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิด หกสิบ อ่ะแน่นอนละภาพมันอาจจะดูไม่สวย แต่ว่าคุณเล่นได้ลื่นแน่นอนนะครับ หกสิบ แบบเป๊ะๆเลย รู้สึกว่าลื่นกว่าตอนปรับกลางอยู่เล็กน้อยนะครับ อ่า โอเคนะ ถือว่าได้นะ สำหรับ Dimensity แปดศูนย์ห้าศูนย์ แรม สิบสอง กิกนะครับ ผมบอกเลยว่าตลาดแตกนะครับ โหดมากๆ แล้วจะลงเอยเหมือนกับ Zero สองศูนย์สองสาม นะครับ Zero ห้า จี สองศูนย์สองสาม นะครับ ที่ของมันขาดตลาดแล้วหาไม่ได้ ใครกำลังตัดสินใจอยู่นะ ผมว่า <laughs> ถ้าจะยังตัดสินใจอยู่ก็แล้วแต่นะครับ อ่า ใครที่ตัดสินใจได้แล้วก็กดสั่งเลยนะครับ ของมันดี ของมันดีจริงนะครับ ทุกคนหลังจากเล่นแล้วนะครับ อืม แค่นี้เองทุกคน สามสิบ สามสิบ เมื่อกี้เห็น สามสิบเก้า องศาป่ะ เออ นี่ ไม่ถึง สี่สิบ องศานะ จากประมาณ สามสิบ ต้นๆนะครับ จากประมาณ สามสิบจุดสาม ใช่ป่ะ ต้น ต้นคลิปนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ประมาณเล่นมาประมาณสัก สิบ นาทีนะครับ ความร้อนนะครับ อากาศตอนนี้เนี่ยคือร้อนนะ อากาศอุณหภูมิห้องตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบ องศานะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ เล่นอุณหภูมิปกติเลย แล้วก็ความร้อนหลังจากเล่นมาพักพักหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ถึง สี่สิบ องศานะครับ สามสิบเก้า องศา คุณว่ามันเย็นหรือเปล่า ผมว่ามันโคตรเย็นเลยนะสำหรับการเล่นเกมนะครับ ยิ่งสำหรับเกมเกนชินเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับ เรื่องของความร้อน บางเจ้านี่คือทะลุไปแบบ สี่สิบ สี่สิบห้า เลยนะ บาง บางเจ้าก็ ห้าสิบ เลยนะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ ใครอยากได้จัดเลย อ่า เรื่องของแบตมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ความบางประมาณนี้ เขาให้แบตมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะ ชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์นะครับ wireless charge ได้อีก ห้าสิบ วัตต์ คุ้มสุดแล้วนะครับในงบนี้ จากสเปคเนี่ยเขาเคลมนะครับว่าชาร์จจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นเกมนะครับ อย่างที่รีวิวไปเนาะ charging แบบ bypass นะครับ bypass charging charging bypass เอาเป็นว่าเสียบสายเข้าไปนะครับ พุ่งตรงไปที่เมนบอร์ดเลย นอกจากจะมี liquid cooling แล้วนะครับ ก็ยังมี bypass charging เข้ามาช่วยอีกหนึ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของรุ่นนี้แทบจะไม่ลดลงเลยนะครับ โอเค มาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ คือพอผมบอกว่าเป็น flagship ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องโดดเด่นทุกๆอย่างนะครับ รวมถึงเรื่องกล้องด้วยนะครับ เขาก็ดูโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้ใส่จัดเต็มขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นเขาใส่มาให้เยอะแล้วไง ตัวกล้องนะครับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล อันนี้คือโดดเด่นพอยัง แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเลนส์ Ultra Wide ใส่มาให้นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ด้วย ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีมาให้เราใช้ครบครันนะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้ได้เลยนะครับเวลาเราถ่ายโหมด เอ ไอ นะครับ ตัวเครื่องจะถ่ายมาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เป็นพิกเซลที่ขนาดปกติของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการ หนึ่งร้อยแปด ล้านเนี่ยก็แตะเปิดโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านก่อนนะครับผม คุณภาพของภาพถ่ายในรุ่นนี้เมื่อเราถ่ายในที่ที่มีแสงปกติทั่วไปนะครับ ภาพเนี่ยก็จะเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ dynamic โอเคเลยนะครับ แสงสีทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผม เวลาเราถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยลงมาหน่อยเนี่ยเราก็สามารถเปิดโหมดกลางคืนได้นะครับ โหมดกลางคืนเขาก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับ เก็บแสงเก็บสีคือดูดแสงออกมา ดูดแสงเข้ากล้องมาได้เยอะเลยนะครับทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นนะครับ noise เนี่ยลดลงได้เยอะเหมือนกันนะครับ กล้องหน้าที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ทุกคน เป็นกล้องหน้าที่มีความละเอียดสูงนะ แต่เวลาถ่ายออกมาเนี่ยที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมาเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ หน้าเนียนดีนะครับ เปิดโหมด Beauty ไง มาสรุปกันนะครับสำหรับตัว Infinix Note สามสิบ VIP รุ่นนี้ ราคานะครับเปิดตัววันที่ สิบสี่ นะครับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่าราคาเต็มเขาจะอยู่ที่ หมื่น กับอีก เก้าร้อย นะทุกคน อันนี้คือราคา flash sale เนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ราคานี้นะครับไม่เกินหมื่นนะครับ ผมพูดได้คำเดียวว่าตลาดแตก ตลาดแตกแบบแตกจริงๆนะครับ จะ feel จะทรงเหมือนตัว Infinix Zero ห้า จี สองศูนย์สองสาม อ่ะ มันจะแบบหาของยากนะทุกคน มันจะหาของยากจริงๆนะ แล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดเลยอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเติมของด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจเนี่ยรีบกดนะครับ ผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ใครดูผ่าน TikTok นะครับ ในตะกร้านะครับผมมีนะครับ ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ก็มีเช่นกันนะครับ กดเข้าไปได้นะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใน rate ราคาใกล้ๆเคียงกันเนี่ย ผมว่าตายเรียบนะครับ ตัวนี้กินขาดหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ แต่แต่ว่าจะสู้เขาไม่ได้เรื่องกล้องนี่แหละ เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่เน้นกล้องอยู่นะครับ กล้องได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เน้นมากขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการแบบประสิทธิภาพโดยรวมนะครับ ความเร็วความแรงความความความจอสวยนะครับ ความชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ให้คุณได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้อวยเท่านี้แล้วกันนะครับ อันไหนนะอวยผมก็อวยนะอ่าบอกตรงๆเลยนะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะครับ บ๊ายบาย